สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวอีสานบ้านๆสิพาพี่น้องมายกกระดุ้งนำกันนะจ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านๆมายกกระดุ้งอยู่ห้วยน้ำท่อนเพราะว่ามันใกล้บ้านดีซั่นดอก อากาศก็บ่ร้อนปานใดพี่น้องจ้าเพราะว่าบ่มีแดดจ้าเดี๋ยวเฮาไปลุ้นปลานำกันนะจ้าว่าสาวอีสานสิได้ปลาบ่ไปเบิ่งกันเลยจ้า มื้อนี้สาวอีสานบ้านๆมาผู้เดียวจ้ามีหมามาอยู่เป็นหมู่นำจ้าแต่บ่รู้หมาไปไสบุละ <laughs> สาวอีสานบ้านๆก็สิลองจอมไปเบิ่งก่อนคันบ่ได้ก็ ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า กระดุ้งกระพันกันพี่น้องจ้า น้ำมันซัดแห้งจ้าเพราะว่าน้ำมันไหลแห้งโพด มันไปพันกับอันนี้พี่น้องหมองขากระดุ้งอะ ใส่นอตัวปลานี่เนาะ หลายบาทละ บ่เห็นตัวปลาจักตัวพี่น้องจ๋า ปกติสาวอีสานก็บ่ค่อยได้มาปานใดจ้ายกกระดุ้งห้วยน้ำท่อนเพราะว่าบ่อีหลีมันก็บ่ค่อยถูกนะแต่ว่าสาวอีสานว่ามันบ่มีแดด ก็เลยลองมาจอมเบิ่งสินะเขาเจ้าว่ามันแดดออกมันค่อยสิถูกว่าซั่น คันบ่ถูกแล้วค่อยว่ากันเนาะพี่น้องค่อยกลับบ้านจ้า โอ้เรื่อยๆได้เป็นหยัง โอ้พันกันอีกแล้ว ใครอยู่พี่น้องจ๋ากระดุ้งสาวอีสานมันเบาคันมันหนักนี่สาวอีสานก็บ่สู้คือกัน เพราะว่าปกติยกแต่กระดุ้งอัน หกศอกสี่ศอกประมาณนี้จ้า กระดุ้งหนักปลาก็บ่ถืกก็คือสิบ่ไหวเนาะพี่น้องจ๋า เปิดอัดลาดเท่านั้นแล้ว <laughs> มาเด้อ ได้จับจักตัวเด้อ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเสียงปลาใหญ่ ปัวอย่าทางเทิงพุ่นน่ะพี่น้องจ๋า ป๊อด พวกเขากระด้งให้พวกขาได้วะ ปลาใหญ่ไล่สวบปลาน้อยเนี่ยเนาะ แสดงว่ามันสิมีปลาใหญ่อยู่พี่น้องจ๋า ปลามันสิมาเป็นช่วง พี่น้องคลิปนี้อาจสิบ่ค่อยหมานปานใด สิบ่ประทับใจพี่น้องก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า จั่งใดก็ขอให้พี่น้องกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สาวอีสานบ้านๆนำแหน่เด้อจ้า เพื่อสิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ เอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ